สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเรา สวัสดีครับ สามสิ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนระวังนะ ถ้าคิดจะทานอาหารมังสวิรัตินะคะ เพราะหลายคนมากๆเลยที่เป็นนักเรียนบุตรแล้วแบบทานหันมาทานพืชทานมังสวิรัติแล้วกลายเป็นว่ามีปัญหาท้องอืดท้องผูกอาหารไม่ย่อยนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าเขาจะเน้นทานสามสิ่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรนะคะ เพราะว่าถ้าจะทานบ่อยๆ หรือว่าทานจำเจเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าคืออะไรนะคะ แชร์กดแชร์ต่อนะคะ คลิปนี้จะช่วยคนได้นะคะ เพราะว่าคนจำนวนมากส่วนมากจะไม่ได้ระวังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ทำให้มีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ อย่างแรกเลยคือ ถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองเนี่ยคนเป็นมังสวิรัติจะกินเยอะมาก เพราะว่าถั่วเหลืองอ่ะมีโปรตีนสูงนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าถั่วเหลืองจริงๆแล้วเนี่ย top สิบ จี เอ็ม โอ เลยนะคะ คือมีตัดแต่งพันธุกรรมสูงมากนะคะ แล้วก็ถั่วเหลืองเนี่ย itself คือตัวมันนะคะย่อยยาก เพราะว่าเขามีเปลือกเพื่อป้องกันวัชพืชนะคะ ดังนั้น มันเรียกว่าไอตัวที่อยู่ที่เปลือกเนี่ยค่ะ จะเรียกว่า anti nutrients ซึ่งถ้าเกิดเรารับประทานเข้าไปมากๆค่ะ ก็จะทำให้เราไม่สามารถย่อยได้ ย่อยโปรตีนได้นะคะในเบบีกำลังจะป้อนกราโนล่าที่ทำเองกับข้าว <laughs> โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ อย่างแรกก็คือถั่วเหลือง แต่ไม่ใช่ถั่วเหลืองทั้งหมดที่ไม่ดีค่ะ ถั่วเหลืองที่เราสามารถรับประทานได้ เราดูคนญี่ปุ่นเขาทานอะไรนะ ที่เป็นถั่วเหลือง นัตโตะนะคะ คนญี่ปุ่นจะทานนัตโตะ หรือว่าคนอินโดนีเซีย มาเลเซียเขาจะทานเทมเป้ หรือคนไทยใหญ่เราจะทานเป็นถั่วเน่านะคะ อันนี้คือถั่ว ขอโทษค่ะ คือถั่วเหลืองที่ผ่านการหมักมาแล้วค่ะ ถั่วเหลืองที่ผ่านการหมักแล้วเนี่ยค่ะ จะย่อยง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็ดูด้วยว่าเวลาจะซื้อถั่วเหลืองที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ ก็ถามเขาสักหน่อยว่าอันเนี้ยเป็น non จี เอ็ม โอ หรือเปล่า เราก็จะเลือกแบบที่เป็น non จี เอ็ม โอ ค่ะ สองค่ะ สิ่งที่พบอยู่ในอาหารมังสวิรัติเยอะมาก และแม้กระทั่งไม่ใช่มังสวิรัติก็ด้วยนะ ก็คืออยู่ในของผ่านกระบวนการแทบทุกอย่างเลยค่ะ คือแป้งสาลีหรือกลูเทนนั่นเองค่ะ คือบางทีไม่ใช่แค่แป้งสาลีนะคะ เพราะข้าวโอ๊ตก็มี เพราะว่าเขาสีในโรงงานเดียวกับ แป้งสาลีนะคะ ก็จะทำให้สิ่งพวกนี้ค่ะจะย่อยยาก ทางต่างชาติก็จะเห็นเยอะนะคะ ถ้าเกิดใครเคยไปต่างประเทศจะเห็นว่า soy free หรือว่า gluten free ค่ะ นะ อย่างที่สามค่ะ คืออะไรอะเบบี มาม่าลืม มาม่าลืมคำอีกอะ อย่างที่สามบุตรลืมจริงนะเนี่ย <laughs> อ๋อนึกออกแล้ว อย่างที่สามคือสารคงตัว นะคะ สารคงตัวเนี่ยอยู่สารคงตัวคืออะไร สวัสดีค่ะคุณอนุสรณ์ถ้าใครมาคอมเมนต์ทักทายกันหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดแชร์นะ อยู่ในสารคงตัวสารคงตัวเนี่ยนะคะ ปกติเนาะถ้าเกิดเขามีไขมันกับ มีน้ำมันจะแยกชั้นใช่ไหมคะ พอมันแยกชั้นน่ะ มันก็จะอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ขายไม่ได้แล้วก็ไม่สวยด้วยนะคะ เอ๊ะแต่ทำไมนะที่วางขายอยู่ตามทั่วไปมันถึงเป็นชั้นเดียวกัน แสดงว่าเขาต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ก็คือสารคงตัวนั่นเอง ยกตัวอย่างค่ะ โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตที่มีขายอยู่ทั่วไปนะคะ ถ้าไม่ใช่นมวัว มันมาจากพืช ถ้ามาจากพืชเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของน้ำแล้วก็พืชนั้นๆนะคะทำไมมันถึงเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วทำไมมันถึงเก็บได้ ลองพลิกดูแล้วอ่านฉลากนิดนึงนะคะ ถ้าอ่านฉลากเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีสารคงตัวอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ ฉะนั้นบุตรก็อยากให้ทุกคนระวังสามสิ่งนี้ ถ้าคิดถ้าคิดที่จะทานมังสวิรัตินะคะ เราควรจะทานอาหารให้หลากหลายค่ะ แล้วก็เราต้องเลือกนะคะ เลือกที่เลือกให้ดี เราต้องถามก่อน ถ้าโยเกิร์ตบุตรจะแนะนำโยเกิร์ตของ Happy Gut BKK นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรจากบุตรเอง <laughs> แล้วก็หมักด้วยวิธีธรรมชาติไม่มีสารคงตัวค่ะ เพราะมันเข้มข้นมากๆ คืออย่างอันเนี้ยค่ะ เขาจะมีสองแบบนะ มีโยเกิร์ตธัญพืชนะคะ ซึ่งโยเกิร์ตธัญพืชจะไม่มีถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าคนถั่วเหลืองคนแพ้เยอะนะคะ แล้วก็ไม่มีสารคงตัว เพราะเขาจะใช้เมล็ดเชีย แทนค่ะ ส่วนนี้ค่ะเป็นโยเกิร์ตกะทิที่บุตรมาใส่ปรุงของบุตรเองไปเรื่อยนะคะ โยเกิร์ตกะทิอันนี้อะค่ะ โดยทั่วไปเนาะ ถ้าถ้าแบบที่ตั้งอยู่ในตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วแบบมันขายได้นานอะ อย่างพวกนี้ค่ะ ลองพลิกฉลากดูนะคะ จะมีส่วนผสมของสารคงตัว ไม่งั้นมันจะเก็บได้ไม่นานค่ะ แต่อันนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็เข้มข้นมากๆ เพราะว่าจะเอามาแต่ส่วนที่แบบ เอาน้ำออกไปอะค่ะ ทีเนี้ยก็จะทำให้เขาไม่แยกชั้นนะ แล้วเราก็ใส่เมล็ดเชียลงไปด้วย อันนี้เป็นแบบไม่หวานเลยค่ะ สิ่งที่บุตรทำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบหวานใช่ไหม บุตรก็จะแนะนำเราจะสามารถใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ เพราะน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ นะคะ ถ้าข้างนอกทั่วไปโยเกิร์ตที่มีอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเขาจะมีน้ำตาลอยู่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็น zero fat หรือว่าแบบไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ๊ะ ถ้าเอาไขมันออกไปแล้วทำไมมันยังอร่อยอยู่ ฉะนั้นเขาก็ต้องเพิ่มน้ำตาลเข้าไปค่ะ ลองดูตรง nutrition fact หรือว่าสารอาหารดูนะคะ เขาจะมีค่าน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นนะ บุตรก็อยากให้เพื่อนๆมีตระหนักตรงนี้ไว้นะคะ เราทำเองดีกว่านะคะ สามารถสั่งจาก Happy Gut BKK ไปทำเองก็ได้นะคะ แบบง่ายมาก สั่งอันนี้เป็นหัวเชื้อแล้วก็ไปทำนะคะ แล้วก็ใครต้องการโปรตีนนะคะ จากการทานโยเกิร์ตอย่างนี้ใช่ไหม Happy Gut BKK ก็จะมีเป็นโยเกิร์ตธัญพืชด้วยนะคะ ซึ่งก็ใช้ความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีกากใยสูงค่ะ แบบทานแล้วก็จะอยู่ท้องแล้วก็ถ่ายดีด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ ส่วนเทมเป้ค่ะ เทมเป้ Happy Gut BKK ก็มีนะคะ ก็จะเป็นถั่วเหลืองหมัก นี่ดูนะ บุตรจะตักให้ดูค่ะว่าเนี่ยเขาจะเข้มข้นแบบนี้นะคะ เบบีกินนะ กิน อืม เพราะเป็นของธรรมชาติปลอดภัย เบบีทานได้นะคะ เราก็ทานจริงๆค่ะ อืม อร่อย ทุกวันนี้ทานโยเกิร์ตทุกวัน เพราะว่าเป็นคนชอบโยเกิร์ต มีใครชอบเหมือนบุตรไหมคะ ลองดูนะคะทุกคน สามอย่างนะ ฝากไว้ ใครที่ปกติทานแต่เต้าหู้หรือว่าทานแต่ถั่วเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองซื้อพวกธัญพืชอย่างอื่นมาทาน เช่น ถั่วขาว ถั่วเขียว ถั่วแดง เลนทิลส์ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนพวกกลูเตนอย่างนี้บุก็จะแนะนำว่าหยุดทานเลยนะคะ เพราะว่าคนแพ้เยอะ หรือว่าถ้าทานก็ทานนานๆที Happy Gut BKK ก็มีขายกลูเตน เอ้ยไม่ใช่มีขายกลูเตน กราโนล่าที่ไม่มีกลูเตนค่ะ เพราะว่าบุตรให้ทำเพื่อตอบสนองนักเรียนบุตรค่ะ คือนักเรียนบุตรที่เข้าคอร์สเนี่ยจะมีปัญหาท้องผูกมาเยอะ แล้วก็จะหายจากในคอร์ส บุตรก็ต้องมีทางออกให้เขาไง ถ้าเกิดแบบว่าบอกให้เนี่ยนะห้ามกินกลูเตน ห้ามกินถั่วเหลือง แล้วจะกินอะไรล่ะ ก็เลยบอกให้ที่บ้านนะคะ ทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ที่บุตรทานเองนะคะ แล้วก็เพื่อให้นักเรียนทุกคนทานได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ อยากอยากบอกว่าทำไมบุตรถึงใส่ใจแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องลำไส้ เพราะว่าลำไส้คือสมองของเรา สมองส่วนที่สองเลยนะคะ แล้วคนเนี่ยป่วยจากปัญหาลำไส้แล้วไม่รู้ตัวเยอะนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้เป็นช่วงโรคระบาดช่วงโควิด คนที่จะแย่คือคนที่อ่อนแอ แล้วก็ภูมิต้านทานไม่แข็งแรง ฉะนั้นหนึ่งทางที่เราสามารถสร้างภูมิต้านทานของเราให้ดีได้ก็คือการดูแลลำไส้เราค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สู้ๆกันนะคะทุกคน ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์บุตรฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตาม Healthy Living by BUD ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย